ขวัญแจ้งสาเหตุคัมแบ็กช่อง7แต่ทำไมยังไม่มีละคร เลิกใช้ชีวิตนักแสดงอิสระตัดสินใจกลับมาบ้านเก่า หวนเซ็นสัญญากับช่อง7มาได้พักใหญ่แล้ว แต่นางเอกขวัญ อุษามณีกลับยังไม่มีงานละครให้เล่นสักเรื่อง จนแฟนๆอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดสาวขวัญชี้แจงแบบนี้ ละครของเราก็อยู่ในกระบวนการ เฟ้นหาละครที่เหมาะกับขวัญ ขวัญเลยบอกว่า พร้อมเมื่อไหร่ค่อยบอกตนแล้วกัน เราเป็นนักแสดงไม่ใช่ผู้บริหารกระบวนการหนึ่ง ใช้เวลาค่อนข้างนาน เงินเป็น10ล้านที่มาลงทุนให้เรา เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกระบวนการที่รัดกุมพอสมควร ขวัญก็โตมาจากช่อง7ก็ต้องเคารพผู้ใหญ่ ส่วนตัวไม่ได้น้อย ที่ละครทางช่อง7รอนาน และไม่กดดัน คนจับตามองมากมายยิ่งขึ้น เพราะว่าทำงานแต่ละที่จะเจอคนที่เรารู้จัก คนที่สนิท ทุกงานที่เราสร้างออกมาจากความรู้สึกเรา ผลตอบรับจะออกมาเป็นยังไง ขึ้นอยู่ที่คนดู ตนมีหน้าที่แสดงก็ทำออกให้ดีที่สุดก็พอ